ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรเละเป็นจุนไทยยึดค่ายตชดบ้านหนองจานเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับสถาปนาความมั่นคงเชิญธงชาติเนี่ยที่ค่ายตชดของเขมรกันเลยอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเราก็มีการถล่มปิดตายถนนเขาพระวิหารและคาสิโนของเขมรหลายต่อหลายจุดหลายต่อหลายพื้นที่ซึ่งเขมรเสียหายอย่างรุนแรงมากๆนะครับสำหรับปัจจุบันตอนนี้ก็เรียกว่าฮุนเซนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับจากการรายงานของกองทัพภาคที่สองเองครับสถานการณ์ตอนนี้จากการติดตามนะครับก็คือทั้งเขมรและก็ไทยเนี่ยได้มีการวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองครับไม่มีการยิงไม่ปรากฏการปฏิบัติการที่เป็นการยั่วยุทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีทิศทางแนวโน้มที่อาจจะดีขึ้นดังนั้นถ้าเกิดพี่น้องชาวไทยเราครับอยากที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานั้นก็ให้ปฏิบัติตามแผนที่จังหวัดของตัวเองเนี่ยกำหนดเอาไว้ณปัจจุบันและหากพบวัตถุระเบิดครับหรือว่าวัตถุต้องสงสัยเนี่ยก็สามารถแจ้งผู้นำชุมชนและก็ผู้นำท้องที่เนี่ย
ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรหมดสภาพทัพไทยครับตีโอบยึดป่าห้าร้อยไร่เกือบหนึ่งตารางกิโลเมตรได้คืนสำเร็จกับช่องเสม็ดซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เขมรแตกทุกตารางครับจนถึงขั้นฮุนมาเน็ตเนี่ยต้องออกมาแถลงการเร่งด่วนส่วนฝั่งฮุนเซนเองครับเหมือนจะมีการแกล้งตายเกิดขึ้นและก็มีการเติมอาวุธหนักขนอาวุธเละเป็นจุนกันเลยทีเดียวรวมถึงพื้นที่คาสิโนต่างๆครับก็สามารถยึดเอาไว้ได้แบบเสร็จสรรพซึ่งก็ยังมีค่ายตชดของเขมรอีกที่เราตีแตกและก็สถาปนาธงชาติเนี่ย
ให้ตรวจสอบเสียก่อนนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาของโซนกองทัพภาคที่สองเองที่บอกว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็คือยังวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมของตัวเองไม่มีการยิงไม่มีการยั่วยุก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับแต่หลังจากการหยุดยิงเนี่ยผมก็ได้รายงานไปส่วนหนึ่งแล้วครับซึ่งก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้รายงานที่อัปเดตออกมาจากทางฝั่งของเขมรก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขึ้นเขาพระวิหารครับเราก็ทิ้งไข่เนี่ย ทำลายห้าร้อยปอนด์อาวุธเนี่ยจากทางฝั่งของยุโรปมาเติมเป็นระยะก็เรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังคงก่อกวนไทยเราไม่เลิกเหมือนกันนะครับยังมีการบินโดรน ยังมีการเติมปืนคอเนี่ยขึ้นไปที่ปราสาทเขาพระวิหารด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นที่กลางค่ายของเขมรเองก็เรียกว่าหลังจากหยุดยิงกับสมรภูมิเดือดส่งท้ายปี เขมรเนี่ยมีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดก่อนหยุดยิงเนี่ยจนถึงเช้าเลยแล้วไทยเราก็ตอบโต้
มาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกว่าค่ำคืนเมื่อคลังอาวุธอย่างเดียวแต่จากการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยฐานกัมพูชาก็มีการโพสต์คลิปแล้วก็ภาพระบุว่าปราสาทเขาพระวิหารครับได้พังทลายลงแล้ว
เพียงเมื่อคืนนี้เนี่ย ได้มีการตรวจพบรถบรรทุกต้องสงสัยถึงสี่สิบห้าคันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดศรีสะเกษและก็ยังมีการตรวจพบโดรนครับใกล้กับแนวเขตชายแดนของฝั่งไทยเราด้วยนี่แหละคือเขมรครับคือเหมือนเดิมนะ
ตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งไทยเราก็มีการระดมยิงหนักใส่อย่างไม่หยุดยั้งซึ่งเขมรกับต้องบอกว่าต้องขอโทษชาวกัมพูชาทุกคน
สถานการณ์เนี่ยเหมือนกับการปะทะกันรอบแรกที่พอหยุดยิงกันแล้วเขมรก็จะมีการเติมกำลังเติมอาวุธ
ที่ไม่สามารถปกป้องสิ่งนี้เอาไว้ได้คือเอาตรงๆในตัวปราสาทแบบที่มันเป็นเมนหลักเลยเป็นหัวใจของปราสาทเนี่ยไม่ได้มีการพังทลายลงนะครับจ้ามาเลยเหมือนกับจุดพลุเล่นปีใหม่โดยมันก็ใกล้กับแนวเขตชายแดนไทยของเรานะครับแม้ว่าจะมีการประกาศหยุดยิงแล้วก็ตามนะแต่ก็ยังตรวจพบโดรนเนี่ยสอดแนมหลายพื้นที่เลยซึ่งรายงานจากกองทัพภาคที่สองเองนะครับก็ตรวจพบในพื้นที่ช่องโดนโพครับมีโดรนจากฝั่งเขมรเนี่ยจำนวนมากรวมถึงช่องพระพลายจังหวัดศรีสะเกษนะครับจำนวนยี่สิบหกลำและก็บินจากตะวันตกไปตะวันออกแต่ส่วนเนี่ยห้าร้อยปอนด์ก็ทำให้เส้นทางขึ้นเขาพระวิหารนั้นถูกตัดขาดและได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับก็เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งของเขมรเลยนะกับทางขึ้นเขาพระวิหารครับถูกระเบิดทำลายเนี่ยอยู่บริเวณไหล่เขาด้านล่างช่องคานม้าซึ่งช่องคานม้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมาว่าเราสามารถยึดได้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เพราะกองทัพภาคที่สองเนี่ยมีรายงานเหมือนกันว่าจุดที่เราเข้าตีเนี่ยสามารถควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดซึ่งก็มีฝั่งกัมพูชาแหละที่มีการถ่ายคลิปออกมาบริเวณทางขึ้นเขาพระวิหารครับซึ่งพบว่ามีหลุมขนาดใหญ่เลยจากระเบิดเอส
มีการบินโดรน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนจะเติมเร็วเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าตรวจพบรถบรรทุกต้องสงสัยประมาณสี่สิบห้าคัน แสงเนี่ยจะพังทลายเฉพาะตัวที่มันอยู่ใกล้กับที่มั่นของเขมรเองก็ไม่แปลกใจเขมรไปตั้งฐานทหารอยู่ที่นั่นเราก็ต้องมีการทำลายสิ้นสภาพภัยคุกคามครับถ้าเกิดว่าไม่ทำเขมรก็จะเอาจุดเขาพระวิหารและครับที่มันสูงเนี่ย มาโจมตีมาทำร้ายไทยเราเองก็เรียกว่าฐานแนวเขาพระวิหารครับมันยับเยินแบบแทบจะอยู่ไม่ได้บวกกับการตัดเส้นทางลำเลียงกำลังของฝั่งไทยเราครับด้วยการระเบิดจากไข่ เอส หกเนี่ยห้าร้อยเป็นการบินในเขตกัมพูชา แล้วก็ยังพบในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลนะครับตรวจพบโดรนกัมพูชาเนี่ยจำนวนสิบลำในบริเวณเนินหกเจ็ดเจ็ดแล้วแค่นั้นมันยังไม่จบนะครับตลอดแนวชายแดนทั้งสุรินทร์ชายแดนช่องจอมเนี่ยก็เห็นกันเกือบทุกวันรวมถึงชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับก็บินกันเยอะมากชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็มีการบอกมาว่าบินตามกันประมาณสี่สิบถึงห้าสิบลำได้กับโดรนของเขมร คือจุดที่พบส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นจุดที่เราสามารถยึดพื้นที่เอาไว้ได้นะครับโดยเฉพาะอารันเนี่ยหนองจานหนองยาแก้วโอ้โหเรายึดแบบเสร็จสรรพซึ่งเราก็จะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่ามันคงอาจจะมีแหละใกล้กับช่องคานาทำให้รถทุกชนิดครับไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็ผ่านได้แค่จักรยานยนต์และก็การเดินของด่านเขมรเองที่รู้สึกว่าจะออกมาเยอะเป็นพิเศษนะกับการที่เราประกาศหยุดยิงไปนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันเลยครับกับแนวรบปราสาทเขาพระวิหารเพราะว่า
สิบหกของไทยเราก่อนที่จะขึ้นสู่เขาพระวิหารบริเวณใกล้กับรอบที่สามรอบที่สี่เพราะเขมรดูแล้ว เหมือนไม่ยอมง่ายๆนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เราต้องพูดถึงและก็ยกย่องกันเลยกับบริเวณเนินสี่ร้อยในพื้นที่เขาสัตตโสมครับซึ่งเป็นจุดที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะบริเวณเขาสัตตโสมนั้นเนินสี่ร้อยครับยังตั้งตระหง่านเหมือนเดิมเหนือกับอธิปไตยไทยของเราเรียกว่าเป็นจุดตรวจการใกล้กับวิหารเลยก็ได้นะครับแม้ว่าฝั่งเขมรเนี่ย
มันดุเดือด แบบตามแนวยาวเกือบสิบพื้นที่นะที่อยู่ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารทั้งผามอยแดง ผามอยแดงของไทยเราเนี่ยก็พังแบบยับเยินนะครับเขมรก็
ในช่วงที่มีการปะทะกันครับเขมรสองนี้ครับจะพยายามมาทำลายอาคารต่างๆของไทยเราเหมือนกันยิงบีเอ็มยิงปืนใหญ่ปืนคอเข้ามาอีกจุดหนึ่งครับที่เราสถาปนาธงชาติแบบเป็นทางการก็เป็นปราสาทขนาดนะครับโดยฝ่ายไทยเราเนี่ยเข้าตีเป็นที่แรกและสถาปนาธงชาติเนี่ยเป็นที่สุดท้ายจุดปราสาทคณาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ยากเพราะเขมรมีฐานใหญ่อยู่ตรงนั้นเนี่ยที่เรายึดคืนจากเขมรมาสามฐานซึ่งช่องเสม็ดซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนของฝั่งไทยเราก็เป็นการรักษาที่ประกาศชัยชนะได้เลยครับเขมรมาบุกยึดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาสัตตโสมหรือว่าช่องเสม็ดซึ่งจุดนี้เขมรก็ยังแพ้ยับอีกเหมือนเดิมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องระวังกันแบบ
มีการโจมตีเราเนี่ย และก็พยายามขึ้นมาบุกยึดถึงสองสามรอบเลยนะแต่เราก็ยังรักษาที่มั่นเอาไว้ได้รวมถึงช่องพื้นที่เสม็ดนะครับที่เป็นป่าขนาดใหญ่เกือบห้าร้อยไร่เนี่ยเราก็สามารถรักษาเอาไว้ได้เหมือนกันและก็ยึดคืนมาจากเขมรนะครับรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งตารางกิโลเมตรนั้นเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าได้ในพื้นที่เราก็ตีแตกและก็ยึดพื้นที่คืนเอาไว้ได้นะครับรวมถึงปราสาทตาควาย ตรงนั้นเนี่ยเราก็มีการสถาปนาแล้วนะ มีทั้งธงชาติจ่าเริงมีทั้งธงชาติที่ใดเราเนี่ยปักหลักอยู่บริเวณตัวปราสาทซึ่งก็มีการร่วมร้องเพลงชาติไทยกันด้วยกับเนินสามห้าศูนย์ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญไม่แพ้กันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ
มากๆเลยครับก็คือสื่อเขมรล่าสุดเนี่ยมีการลงบอกว่าห้ามถ่ายภาพอาวุธยุทโธปกรณ์
ก็เป็นโซนกองทัพภาคที่หนึ่งฐานจุดพิกัดต่างๆเนี่ยห้ามถ่ายโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดถ่ายออกมาเนี่ยจะดำเนินคดีทันทีอ่ะเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันเลยครับว่าเขมรนั้นยังไม่ยอมนะครับยังจะมีการรุกรานไทยเราอยู่ผมคาดว่าอย่างนั้นนะมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันกับสถานการณ์ตอนนี้โดยเฉพาะบริเวณปราสาทเขาพระวิหารครับกับถนนที่เราเนี่ยใช้เอส
ที่กำลังเคลื่อนย้ายหรือว่ากับการปฏิบัติยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานได้สำเร็จครับและฐานไทยเราเนี่ยก็สถาปนาความมั่นคงจัดแนวตั้งรับเพื่อความปลอดภัยสูงสุด จากนั้นครับก็มีการประกอบพิธีอัญเชิญธงชาติไทยของเราเนี่ยขึ้นสู่ยอดเสาและก็ร่วมร้องเพลงชาติอย่างกึกก้องเพื่อที่จะประกาศชัยชนะแบบเป็นทางการนะครับแสดงถึงว่าธงชาติไทยเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่นี้มันเป็นดินแดนของไทยเราอย่างสมบูรณ์แต่มันพลิกพังยับแบบที่เราเชิญธงชาติไทยครับก็เป็นค่ายตชดของกัมพูชาที่ตั้งอยู่บ้านหนองจานครับอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านโจ๊กเจยของฝั่งเขมรเองซึ่งก็เป็นพื้นที่ของฝั่งไทยเราแหละครับที่เคยเป็นค่ายอพยพบ้านหนองจานในช่วงที่เวียดนามเนี่ยยกทัพเข้ามาจะยึดเขมรนะครับเพื่อที่จะปลดอำนาจเขมรแดงในตอนนั้นในการทำแบบโครงสร้างต่างๆก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็จะมายึดดินแดนของไทยเราตั้งถิ่นฐานอยู่ยาวนานมากกว่าสามสิบสี่สิบปีนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเปิดยุทธการศตวรรษเนี่ยเป็นระยะเวลายี่สิบวันพอดีครับกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็สามารถเข้ายึดบ้านหนองจานได้สำเร็จหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ย้ำอีกครั้งว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ในจุดที่ชักธงชาติขึ้นเนี่ยก็เป็น
สิบหกครับถล่มไปห้าร้อยแต่มันพลิกตรงที่ว่าจุดที่เราไม่ได้แต่ล่าสุดเนี่ยเขมรมันซ่อมแล้วนะครับมันซ่อมแล้วก็เดินทางขนอาวุธได้แล้วโดยจุดนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางขึ้นเขาพระวิหารครับบริเวณแถวช่องคานม้ากลับมาใช้งานได้ทันทีหลังจากเขมรมีการขนดินมาถมชั่วคราวครับพอให้รถยนต์เนี่ยวิ่งผ่านได้ก็ต้องยอมกับความอึดจริงๆแต่ว่าเมื่อสงครามจบเนี่ยชาวเขมรไม่มีการอพยพและก็จะมายึดจักรยานของไทยเรานะครับซึ่งก็มีรายงานสะพัดออกมาแหละว่าจะมีการเตรียมนำปืนคอครับขึ้นไปเสริมที่ ทดแทนเสียหายไปกับการที่โดนเราเนี่ยทำลายแบบกระจุยทั้งคนทั้งฐานกันเลยท่ามกลางข่าวนะครับในฝั่งกัมพูชาเนี่ยที่อาจจะมีการเตรียมความพร้อมกับการรบรอบสามและก็จะหวังปลุกความฮึกเหิมของฐานกัมพูชาได้ด้วยแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราเนี่ยทำให้กับเขมรดูเลยก็คือแม้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ครับแต่ภาระยังตกอยู่บนบ่
ค่ายตชดของเขมรนะครับที่ตั้งค่ายมาใช่ไหมกับจุดนี้ก็เลยถูกเราเนี่ยตีแตกเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถามว่าแนวรบบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมันดุเดือดถึง ยิงต้าน
ที่ฝั่งทหารเราเนี่ย
แนวรบทหารราบมากกว่าซึ่งเขมรก็ระดมยิงมาอย่างหนักกับบ้านหนองจาน
เก็บร่างของทหารเขมรไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บ้านหนองจานที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยแต่สุดท้ายเราก็สามารถยึดเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับกองทัพภาคหนึ่งเนี่ยก็ยึดได้หลายพื้นที่เลยโดยจุดที่สำคัญที่สุดสามพื้นที่ครับก็มีทั้งบ้านคลองแผง
หรือว่าอีกหลายต่อหลายพื้นที่และผมเองก็เชื่อว่าอยู่ในป่าเนี่ยยังมีอีกเยอะมากเอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับฮุนเซนเนี่ยแกล้งตายเพื่อที่จะได้พักบ้านคลองแผงอำเภอตาพยาบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงและก็บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงที่เราสามารถยึดได้แบบเสร็จสรรพหนึ่งบินเข้าน่านฟ้าเขมรครับเลี่ยงน่านฟ้าไทยเราซึ่งเที่ยวบินนี้เนี่ยอาจจะเป็นการส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นลงจอดที่พนมเปญลวดหนามด่านในเราเนี่ยกั้นร้านค้านิคมจีนเทาครับที่บริเวณธมอดาจังหวัดบริษัทของเขมรใกล้กับคาสิโนที่ถูกทิ้งระเบิดซึ่งจุดนี้ครับก็มีชาวจีนคนหนึ่งนะ
เพราะมีรายงานเพิ่มเติมล่าสุดออกมาเหมือนกันนะครับว่า ได้ตรวจพบเครื่องบินต้องสงสัยขนอาวุธร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่เขมรเนี่ยถอยร่นกลับไปในดินแดนของตัวเองนะครับขนอาวุธก็ได้หลังจากหยุดยิงสามสี่ชั่วโมงเองโซนกองทัพเรือนะครับนะครับต้นทางก็มาจากมอมบาซาเคนยาแล้วจากข้อมูลเครื่องบินครับเป็นเครื่องบินในเวอร์ชันดัดแปลงครับเพื่อการขนส่งสินค้าแล้วสายการบินเนี่ยสัญชาติเบลารุสซึ่งน้ำหนักการขนส่งประมาณสี่สิบกิโลกรัมหรือว่าสี่สิบตันบินจากเบลารุสมาแวะที่เคนยานะครับก่อนที่จะบินอ้อมไม่ผ่านประเทศไทยเรา
ซึ่งอาจพัวพันกับการประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในพื้นที่ดังกล่าวครับมีการอัดคลิปวิดีโอรำพึนรำพันเลยครับถึงสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชาเองโดยจุดดังกล่าวครับก็เป็นแนวเขตแบ่งชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้ส่งกำลังทหารนาวิกครับนำลวดหนามหีบเพลงเข้าวางแนวแบ่งเขตเพิ่มเติมอย่างเห็นชัดเจนเพื่อควบคุมพื้นที่และก็สถาปนาเป็นแผ่นดินไทยของเราอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นแต่เรื่องที่สำคัญก็คือจนถึงตอนนี้เนี่ย
และก็ไปลงจอดที่สนามบินเตโชพนมเปญกัมพูชาซึ่งก็เป็นเที่ยวบินที่น่าสงสัยเหลือเกินครับแล้วที่มันตรงประเด็นแล้วก็จับโบ๊ะได้มากที่สุดครับก็คือสายการบินลำนี้ถูกทางสหรัฐอเมริกาครับขึ้นบัญชีคว่ำบาตรตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมปีสองห้าหกเจ็ดเลย เหมือนเป็นการประกาศชัยชนะแหละครับโดยไม่มีด่านกัมพูชาเนี่ยมาขัดขวางแต่อย่างใดทั้งพื้นที่คาสิโนเอ่ยทั้งพื้นที่หมู่บ้านเอ่ยรวมถึงตึกสแกมเมอร์ของเขมรด้วยก็จะเห็นจากคลิปเลยครับทหารไทยเราเนี่ย
ยังไม่มีคำอธิบาย ที่โปร่งใสว่าเที่ยวบินดังกล่าวขนส่งอะไรกันแน่ และก็มีวัตถุประสงค์อะไรกับเขมรอันนี้ก็ยิ่งการันตีไปกันใหญ่เลยครับว่าเขมรเนี่ยมีการเติมอาวุธเติมกระสุนโดยเฉพาะการที่ถูกสหรัฐเนี่ยขึ้นบัญชีดำคว่ำบาตรตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมปีหกเจ็ดกันเลยซึ่งสถานการณ์ล่าสุดทางฝั่งไทยเรานะครับอย่างเซเบิร์ตก็ออกมาบอกว่ายกที่สามยกที่สี่เนี่ยทางยังมีแน่นอนแต่ก็ยังบอกว่าอย่าห่วงครับถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงก็ตามแม้ว่าเขมรนั้นจะเสริมกำลังแต่ว่าไทยเราก็เสริมเช่นเดียวกันซึ่งเขมรก็มีสิทธิ์ที่จะเสริมกำลังและก็อาวุธได้ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วเที่ยวบินจากต่างประเทศเนี่ย
มีการเยาะเย้ยเขมรนะครับอย่ามาแหย่มกับไทยเราคือจะมายึดพื้นที่เอาแบบง่ายๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับพอเราเอาจริงเนี่ย พอสยามไม่ยิ้มแล้วเขมรก็พูดไม่ออกเหมือนกันซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ย มัน ชกนาวิกโยธินตราดครับก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าสามารถเข้ายึดแผ่นดินประเทศไทยสำเร็จเนี่ยจำนวนสองที่หมายครับได้แก่ พื้นที่บ้านท่าเส้นคาสิโนธรรมดาและก็ พื้นที่บ้านหนองรีบริเวณบ้านสามหลังนั่นเองและสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ได้มีการตรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่งรวมถึงมีการวางแผนจัดระเบียบพื้นที่และก็เสริมสร้างความมั่นคงที่มั่นตั้งรับนะครับวางระบบป้องกันอย่างรัดกุมทั้งสองพื้นที่เลย
ก็มาได้ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าจุดหนึ่งที่ดีก็คือเขมรก็ได้พักเราเองก็ได้พักเหมือนกันแถมเราจะสามารถเสริมพื้นที่ให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับและก็ เพิ่มความชอบธรรมสำหรับรอบต่อไปยกที่สี่ซึ่งนับเป็นยกสี่นะครับเพราะว่ายกแรกเนี่ยปะทะกันในเดือนพฤษภาคมที่เขมรมีการเสียชีวิตหนึ่งนายบริเวณช่องบกนะครับแล้วยกที่สองก็เป็นเดือนกรกฎาคมครับยกที่สามเนี่ยก็เป็นเดือนธันวาคมและยกที่สี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเดือนไหนนะแต่ผมเชื่อว่ามันคงยังจะมีเพราะเขมรยังไม่ยอมและก็ยังดื้อด้านแต่เราก็น่าจะกุมความได้เปรียบไว้เยอะเลยครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขมรไม่น่าจะมีการเปิดเราในสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมงอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาก็เสียหายหนักมากนะครับทั้งทหารที่ตายไปก็มากทหารหนีทัพก็เยอะและก็หนีหายไปเลยหรือแม้แต่จำหน่ายป่วย
เพื่อที่จะเตรียมรับมือการตอบโต้จากฝั่งเขมรในช่วงก่อนที่จะมีการหยุดยิงซึ่งขวัญกำลังใจของนาวิกของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับดีเยี่ยมเลยครับและก็ยังฮึกเหิมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อต้านทานเขมรอีกครั้งก็ได้ตามความขวัญของนาวิกโยธินเลยครับเมื่อรบเนี่ยต้องชนะดูเดือดดุดันจริงๆสมกับเป็นกองทัพเรือนะครับสำหรับฝั่งไทยเราซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสรุปสถานการณ์ของเราที่สองกันนะครับเรียกว่า ตอนนี้รายงานออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าไทยเราเนี่ย สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดทุกพื้นที่เลย ที่เป็นแผ่นดินของไทยเรานะครับยึดคืนกลับมาได้เนี่ยเกือบ
เราก็อยู่จุดสูงข่มมากกว่าในพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวแล้วก็พลานหินแปดก้อนส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับช่องสงามเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่พบความเคลื่อนไหวในภาคพื้นที่สำคัญครับแต่ตรวจพบโดรนจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเวลาที่ปะทะกันเลยซึ่งช่องสงามเนี่ยเราก็โอ้โหโจมตีไปเยอะมากกับคาสิโนของเขมรนะแล้วชายแดนจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าทรงตัวหลายพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์อย่างช่องจอมช่องเปลือช่องระยีปราสาทคณาตาควายเนินสามศูนย์ช่องกลางและก็ตาเมืองทมเนี่ยก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญแล้วภาพรวมจากการที่ปะทะกันมานะครับก็ยังมีการกดดันด้วยการยิงอาวุธไกลอยู่ไม่มีการเข้าตีประชิดชัดเจนขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพื้นที่ช่องสายตะกูนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยยังสงบอยู่แต่มีการตึงกำลังอยู่ที่เดิมภาพรวมที่กองทัพภาคที่สองรายงานมานะครับก่อนการหยุดยิงเนี่ยก็จะมีแนวรบพระวิหารครับผามอยแดงภูมะเขือและก็แนวช่องบกหรือแม้แต่ช่องอันม้าที่ปะทะกันรุนแรงเกิดขึ้นแบบทั้งวันทั้งคืนพอหยุดยิงก็เหมือนเสียงเงียบทุกอย่างแล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่สภาวะที่ไทยเราควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดเกือบทุกพื้นที่ที่มันเป็นแผ่นดินไทยของเรานะครับเราก็สามารถยึดคืนกลับมาได้ซึ่งถ้าเกิดให้ไล่เรียงกันมาครับน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก พื้นที่นะไล่มาตั้งแต่ช่องอันม้าเรายึดได้แบบเสร็จสับนะครับซัมแต่ภูมะเขือช่องจอมช่องเปลือช่องระยีช่องสงำยังมีช่องคนานะครับปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนโทมช่องสายตะกูหรือแม้แต่พื้นที่บ้านคลองแผงครับบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานบ้านคลองลึกแล้วก็บ้านคลองหาดรวมไปถึงบ้านชำรากบ้านหนองรีและพื้นที่คาสิโนธรรมดาที่เราสามารถยึดได้แต่ว่าในโซนฝั่งของห้วยตามาเรียพระวิหารเนี่ยเราสามารถควบคุมแต่อาจจะไม่ได้ยึดแบบเบ็ดเสร็จขนาดนั้นแต่ที่ผมบอกแหละมันก็ยังเหลือเนินเจ็ดสี่ห้าช่องบกนะครับอาจจะต้องมีรอบสามเราถึงจะทำการยึดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้หลายจุดสำคัญมาเหมือนกันส่วนอัปเดตอีกเรื่องนึงครับเขมรเนี่ยมีเสียชีวิตเยอะมากๆนะครับจากที่มีหลักฐานยืนยันตอนนี้เนี่ยมีทั้งรูปภาพมีทั้งการจัดงานต่างๆน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าคนได้ที่จัดงานศพขึ้นมาจากฝั่งของเขมรจากญาติพี่น้องอันนี้ยังไม่รวมกับกำลังที่สูญหายแล้วก็ยังตามหากันอยู่แล้วรวมกับในป่าเนี่ยที่ยังไม่ทราบจำนวนซึ่งก็น่าจะเยอะมากนะครับยิงกันเยอะจริงๆแต่ผมก็ยังเชื่อว่าอาจจะสูญเสียน้อยกว่าปะทะกันรอบที่แล้วถึงแม้ว่าเราจะมีการส่งเครื่องบินรบเนี่ยขึ้นมากกว่ารอบที่แล้ว สามสี่ เท่าก็ตามแต่ว่าเนื่องจากเขมรเขาก็รู้ดีแหละว่าเรามีกลไกยังไงในการโจมตีทางอากาศก็น่าจะขุดหลุมแบบป้องกันไว้เสริมพอสมควรเลยแล้วร่างทหารกัมพูชาครับที่อยู่ในโซนจังหวัดตราดเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเอาอีกกับทั้งหมด สิบแปด สิบเก้า ร่างนะครับยังไม่ยอมรับว่าเป็นทหารของตัวเองด้วยกลัวเสียหน้าเหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราส่งคืนไปประมาณ สิบถึงสิบสอง ร่างได้แล้วเขมรก็รับร่างนะแต่ว่าไม่ยอมรับเป็นทหารของตัวเองอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับการปะทะเนี่ยคงอาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะเขมรเองก็น่าจะเหนื่อยไทยเราเองเนี่ยก็พร้อมต้านนะแต่เขมรเนี่ยเขาเหมือนโอ้โหสูญเสียเยอะมากนะครับการฟื้นฟูเนี่ยอาจจะมีเป็นปีซึ่งผมเองก็คาดว่ายังไม่จบง่ายๆเพราะแนวรบส่วนใหญ่เนี่ยเขมรเขาก็ยังอยู่ประชิดแนวอยู่เขาไม่ได้อยู่ห่างจากเราเลยซึ่งก็ต้องรอติดตามสถานการณ์และให้กำลังใจพี่น้อง ทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวก็ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง